นี่ครับผม สวัสดีวันต้นครับผมเช้านี้เก้าโมงเช้าครับออกตีผึ้งครับผม นี่เลยครับผมวันนี้ ได้เจอสวยๆงามๆครับผมตัวฮอนครับผมดูครับ เป็นอลังการนะครับผมสวยมากเลยครับ ส่วนนี้นะครับผมก้นหัวน้ำครับผมมีปิดตาบ้างครับผม มีต่อยครับผมหนึ่งตีครับผมเมื่อกี้กับปลายนิ้วครับผมไม่ได้เอากบไปครับ นี่นะครับ ปิดตาสวยครับผม ขาวจั๊วเลยครับ นี่แต่เจอแบบนี้ทุกครั้งครับผมถือว่าสุดยอดครับผม นี่ครับผมต่อยผมเมื่อกี้ โอ้ ตีมาหลายครั้งนะครับผมแต่ไม่เคยโดนต่อยครับวันนี้โดนบ้างครับผม เจ็บครับผม โอ้ อย่างว่าครับผมตีผึ้งก็มี นี่เลยครับก้นหัวน้ำครับผมปิดตาสวยครับ โอเคครับอย่างนี้ขอก้อนน้ำหวานครับผม ขอตัดครับผม วันนี้ใส่ถุงมาครับผมตัง ตังจะได้ไม่เปื้อนครับ ไม่รู้ผมจะเอาอะไรเดี๋ยวลืมครับผม โอ้จะเอาตังมาผูกกับกิ่งครับผม อย่างนี้ตามตัวกินน้ำมาครับผม ก็เจอไว้ หลายวันนะครับ ดูครับผม ขอตัดองกีสอนออกก่อนครับ เดี๋ยวจะได้ ตัดไม่ยากครับผม ต้องเอาตัง มัดไว้นะครับผมเราจะได้ทำไม่ยากครับ เหนื่อยนะครับผมแต่ไม่ต้องรีบครับ อยู่บนต้นไม้อันตรายครับ นี่ครับกบไม่มีควันเลยครับผม ผึ้งก็ดุเป็นธรรมดาครับ ต้องเสริมฟันสักหน่อยแล้วครับผม ไม่ใช่สวรรค์ปลอมนะครับ โอเคครับควันมาแล้ว ลมก็มาครับผมโอ้โห น้ำก็เยอะ ไฟลุก ตัดเกสรออกก่อนครับ นี่เลยครับผม สุดยอดเกสรเลยครับผม เป็นกิโลเลยครับใหญ่ครับผม ไม่รู้จะวางไหนครับผมวาง ตรงปลายกิ่งก็แล้วกัน ก็วางเกสรก่อนครับ ผมไม่ร่วงแล้วครับผม ยังมีครับผมเกสร สงสัยจะมีน้ำนะครับผมขอตัดครับ น้ำทั้งนั้นเลยครับผม สุดยอดเลยครับรังนี้ ไม่เคยเจอรังนี้แบบนี้มา หลายวันนะครับผมน่าจะได้หลายขวดอยู่ครับ ก้นหัวน้ำปิดตาสวยๆเลยครับ ตัดครับผม กินที่หนึ่งครับผม ชิ้นที่สองครับผม ชิ้นที่สามครับผมโอ้โหเกือบเต็มถังเลยครับผมยังมีครับผม แต่ว่าต้อง เปลี่ยนด้านครับผม อันนั้นตัดยากครับ โอ้ก็ดับไปอีกแล้วครับผม นี่ครับผม ไม่ง่ายกับการตีผึ้งครับ น้ำหวานเยอะครับรังนี้ โอเคครับ สวยครับผม น่าจะได้หลายขวดอยู่ครับผมเหลือไว้บ้างครับ ให้เขาได้ ทำรังต่อนะครับผม ความสะอาดมีดครับผม คอยเช็คไอ้จุดติดไหมนะครับพึ่งดูครับผม เพราะว่าน้ำผึ้งเต็มมือแล้วครับ แต่ไม่ใส่มุ้งมานี่อานอกเลยครับผมดังแบบนี้ ติดครับผม ช่วยได้เยอะครับ ไว้เมารอบสองครับผมเนื่องจากน้ำดีครับเรื่องนี้ นานจะเจอตีครับผม ปิดถังก่อนครับเดี๋ยวทัวร์ลงเยอะ นี่ครับผมพอมีตุงมันทำสะดวกอย่างนี้นี่เองครับผม กิสอนครับ ออกไปที่ครับเจ้าเกสรครับผม สวยเกินครับเกสร โอ้โหสวยจัดตลาดบอกเลย ไม่บอกก็รู้ พระเทพกรูมาเอง อักเป็นสองก้อนนะกันครับผม ใส่ไม่จุครับ คนใหญ่ โอเคครับยังเหลืออีกหนึ่งชิ้น นี่ครับผมมีตัวมีหัวยู่ด้วยครับผมตำตะสวกครับเตอเราตำแบบนี้ แต่ว่าผมไม่ได้ปลาเชือกโยงมาครับผม ไม่ได้ปลาผู้ช่วยมาด้วยครับวันนี้ อุ๊บ ได้เยอะครับวันวันนี้คนน้ำหวาน นานๆจะเจอสักครั้งครับ อ่ากวดอย่างต่ำครับรังนี้ คงจะได้เยอะกว่าห้าแน่นอนครับผม โอเคครับขอลงครับผม ไปเจอกันที่บ้านครับ เดี๋ยวจะให้ดูเวลากลับบ้านครับ ทำการตัดเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือบ้างครับผมนี่ครับ นิดหน่อยเองครับผม ส่วนตัวฮอนก็ไม่เอาครับ ไว้มาตีรอบสองครับนี่ครับเต็มถังเลยครับผมทั้งก้นเกสรทั้งน้ำ หวานครับผม โอเคครับเรื่องนี้ถือว่า นานๆจะเจอสักครั้งครับผม ลงครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับจะไปดูว่า แกะตุงออกมาดูว่าจะได้ประมาณกี่ขวดครับผมผมว่าน่าจะอย่างต่ำกว่าห้าขวดครับ โอเคอยู่ครับผมปลาตังลูกเล็กมาครับวันนี้ นี่เลยครับ ต่อยไปหนึ่งทีครับ อืมต่อยเข้าไปนิ้วก้อยครับผมเลือดออกเลย ลงครับ โอเคครับมาคนเดียวครับผม นี่ครับทีมคิงก็มีบ้างครับเหลือให้เขาครับ ก็จะได้ตำต่อครับ มุมนี้ครับผม เป็นสวยๆนะครับไงครับตรงนี้ ยาวเกือบสองเมตรเลยครับ หลงครับผมกบไม่ค่อยดีครับผม
Turn your magic on. With me, she'd say everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told me. Turn your magic on. To me, she'd say everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds. And I feel my heart beating.